สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำกระถางต้นไม้รูปเต่าสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ยากเลย ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะทำการตัดสติกเกอร์ออกก่อนนะคะ ก็จะได้กับขวดแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการขีดเส้นจุดที่เราต้องการตัดนะคะ ซึ่งจะตัดขึ้นมาจากส่วนที่เว้าส่วนนี้นะคะหนึ่งเซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ เราก็ทำการติ๊กได้เลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ทำการตัดได้เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการเล็มขอบด้านบนนะคะ เพื่อให้เรียบๆนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเรียบแล้วนะคะ เราก็เช็ดทำความสะอาดด้านในค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการเจาะรูเพื่อระบายน้ำนะคะ นี่นะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการไปพ่นสีสเปรย์กันเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อสีแห้งแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการวาดลวดลายที่กระดองของเต่านะคะ นี่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะทำการวาดเส้นก่อนนะคะ ทั้งหมดสามเส้นค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราวาดเส้นสามเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะทำการขีดเส้นตรงนะคะ ส่วนเส้นข้างล่างนะคะ เราก็วาดตรงกลางตรงนี้นะคะ นะคะ เราก็ขีดระหว่างกลางของเส้นด้านบนค่ะ คือเราจะวาดช่องไม่ให้ตรงกันนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ส่วนเส้นข้างล่างนะคะ เราก็จะวาดตรงกับด้านบนนะคะ นี่นะคะ เส้นล่างสุด เราก็จะวาดให้ตรงกับเส้นบนสุดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เมื่อเราวาดเสร็จนะคะ เราก็จะได้กับลวดลายของกระดองเต่าแล้วนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการติดขาให้กับเต่านะคะ ซึ่งจะใช้เป็นฝาน้ำอัดลมนะคะ ทั้งหมดสีฝาค่ะ เดี๋ยวเรามาติดกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทำการหยอดกาวเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ติดเข้ามาเลย นี่นะคะ เราก็จะติดทั้งหมดสี่ขาแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของหางนะคะ นี่ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำในส่วนของหัวเต่านะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นลูกปิงปองค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทำการติดเข้าไปตรงกลางแบบนี้นะคะ โดยเราจะหยอดกาวเข้าไปก่อนค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะนำอีกฝาหนึ่งนะคะ มาติดที่ส่วนของคอตรงนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการตกแต่งหน้าตาให้กับเต่านะคะ นี่นะคะ โดยพี่อ้อมจะติดตาเข้าไปก่อนนะคะ นี่นะคะ เมื่อได้ตาแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ พี่อ้อมก็จะวาดจมูกนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะวาดเป็นปากนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะใส่หมวกให้กับเต่านะคะ นี่นะคะ หมวกก็ทำจากฝาแบบนี้ค่ะ
จังแมนคัก
นี่นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระถางต้นไม้รูปเต่าสวยๆแบบนี้นะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลย คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด